CACAO TALK อี พี นี้ผมอยู่กับคุณต้นนางง่วครับ หรือว่าคุณประเสริฐไกรนอกครับ คอนเซปต์ของ CACAO TALK เนี่ยเราอยากจะมาบอก อยากจะมาเล่า อยากจะเล่าถึงคนในวงการโกโก้ไทย
อา ครับ
ตั้งแต่คนปลูกคนแปรรูปนะฮะและแม้กระทั่งคนที่ทำผลิตภัณฑ์ออกมา
ครับ
เจ้าของแบรนด์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งเจ้าของคาเฟ่
ครับ
เพื่อจะได้เป็นไอเดีย
อืม
เผื่อใครที่มองมาเนี่ยใครที่สงสัยว่าในวงการโกโก้ไทยเนี่ยมันจะไปได้ยังไง เราก็จะได้เหมือนกันว่าเป็นพี่เลี้ยง
อืม
เพราะเรานึกถึงสมัยเราต้นตอนที่เราเริ่มทำโกโก้กันมาใหม่ๆเนาะ
สมัยเรานี่ผมต้องอายุเท่าพี่นะเนี่ย
ก็สมัยสมัยสมัยตอนทำโกโก้นะ
ใช่ไหม <laughs> หยอกหยอก
อ๋อ
สมัยทำโกโก้เริ่มต้น
อ่าสมัยเริ่มต้นทำโกโก้ซึ่งซึ่งซึ่งเพื่อว่า
โอเคโอเค
เราคุยกันเยอะมากเนาะ
ครับครับ
วันๆตอนนั้นเรายังไม่รู้ทิศทางเลยเรารู้แต่ว่า
อืม
ข้างๆบ้านเขาถามว่าทำโกโก้ไปแล้วจะไปขายใคร
อ่า
ทำทำไปทำไมไม่เห็นอนาคตไม่เห็นอะไรเลยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อ่า
คำถามที่อยากให้คุณต้นเล่าก็คือ
ครับ
โกโก้ไทย ในมุมของคุณต้น
อือฮึ
จะไปในทิศทางไหนที่มันยั่งยืนในทิศทางไหนที่มันจะเพิ่มมูลค่าได้มากกว่า
ครับ
เพราะที่ผ่านมาโกโก้ไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโกโก้นำเข้าที่เป็นพวกผง
ครับ
Dutch Process พวกนี้มา
ครับ ครับ
ก็ทำการตลาดซึ่งมูลค่ามันก็สูงแหละใช่ไหมฮะในตลาดเนี่ย
อืม ครับ
ทีนี้โกโก้ไทยล่ะเกษตรกรไทยล่ะวันนี้อาจจะผ่านในช่วงของที่ที่ผ่านมามีการปลูกมีการมีการแปรรูปไปแล้วแต่ว่าก็ยังมีความรู้อันน้อยนิดนึงถ้าเปรียบเทียบกับฝั่งยุโรปเขา
ครับ อืม ครับ ครับ
ในทิศทางที่คุณอยากจะคุยอยากจะถามคุณต้นเนี่ยคือ
อืม ในมุมมองของผมอ่า
ไปในทิศทางไหนดีอ่าใช่ทิศทางไหนที่แบบมันจะเติบโตได้มันจะยั่งยืนได้แล้วมันดีกับทุกคนอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
อืม
ครับ โอ้ น่าจะถ้าผม ถ้าไอสิ่งที่ผมคิดถ้ามันแก้ได้นี่ผมน่าจะเป็นรัฐมนตรีอะครับ <laughs> เอาหยอกนะครับ อ่า ในมุมมองของผมเนี่ย ผมก็ต้องมองว่า เป็นเรื่องของคุณภาพก่อนเลย
อือฮึ
นะครับคุณ
คุณภาพของเมล็ดใช่ไหม
คุณภาพของ
การวัตถุดิบ
เมล็ด อ่า วัตถุดิบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดแม้นู่นนั่นนี่
ฮะ
เราต้องเข้าใจเรื่องคุณภาพก่อนนะครับ สอง ผมแบ่งตลาดเป็นสองแบบนะครับ หนึ่ง ตลาดในบ้านเรากับตลาดข้างนอกนะครับ
อืม
ซึ่งตลาดข้างนอกเนี่ยเขาเป็นอะไรที่ยึดโยงเกี่ยวกับมาตรฐานใบ certificate อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อืมอืม
แต่ปัญหาคือในบ้านเราเนี่ยไม่ได้เข้าใจในวิถีในการทำใบ certificate
อืม
แล้วก็ตลาดในบ้านเราเนี่ยเป็นตลาด mass mass ก็คือเป็น commercial ทั่วไป
ทั่วไปอืม
ที่เราโตมากับผงอ่ะพี่นะเราโตมากับผงก็จะให้มากินช็อกโกแลตที่มันราคาก็
ฮะฮะ ราคาสูงสาย
หาเนี่ย
special
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดบ้านเรามันจะค่อยๆโต
อืม อือ
แต่ปัญหาคือการที่เราปลูกโกโก้แล้วมาแปรรูปขายตลาดบ้านเราโดยตรงเนี่ยมันโตลำบาก
อือฮึ
อืมเพราะ gap มันมีน้อย
อือฮึ
อ่าแต่ ในมุมกลับกันถ้า ตลาดข้างนอกยอมรับคุณภาพล่ะ
อ่า
ยั่งยืนกว่า
ก็ ก็ยังยืนกว่า
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในบริบทที่ในมุมมองผมเนี่ยผมอยากให้คนที่ปลูกและแปรรูปโกโก้เนี่ยทำในเรื่องของคุณภาพก่อน
อืม
ถ้าทำในเรื่องของคุณภาพได้เนี่ยสินค้ามันจะจะขายตัวของมันเอง
อือฮึ
การดิ้นหรือว่าการทำตลาดหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็จะไม่ได้ไม่ต้องเหนื่อยเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
อย่างที่ผ่านมาตลอดระยะหกปีเนี่ยของนางงั่วเองเนี่ยคอนเทนต์ทำน้อยมากพี่หนุ่ย
ฮะ
อ่าเราจะตามดูเพจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ค่อนข้างที่จะเห็นผมทำคอนเทนต์เนาะเน้นคุยไม่เน้นขายอะ
ครับ เน้นคุยไม่เน้นขาย
เน้นคุยใช่ใช่
ขี้คุยว่างั้น
<laughs> ขี้คุยครับ
ใครอยากซื้อก็มาซื้อ
ครับ
นะฮะแต่
อ่าไม่ได้หยิ่งนะมาซื้อเหอะแต่ว่าเออแต่แต่เราอ่ะ
ไม่ได้ยิง มา แต่แต่
เราเราอยากเอาทุกอย่างใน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 สิ่งที่เราทำไปโฟกัสกับกับกับสิ่งที่เราทำอย่างเช่นทำคุณภาพไม่ดีก็คือเรื่องของคุณภาพเมล็ดอะไรเงี้ยพี่หนุ่ย
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้สื่อผมจะบอกว่าถ้าเราทำมันก็ไม่ได้ดิมันจะกว้างเกินไป
อืม
ไอ้สิ่งที่ผมทำมามันทำให้ตัวตนเราค่อนข้างชัด
อืม
ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันตอบโจทย์กับตลาดข้างนอกเลยพี่
ครับ
เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปวิ่งหาตลาดเขามาหาเราถึงถึงถึงหน้าบ้านเลย
อืม อืม ใช่เหมือน
ถ้าเรามีตัวตนชัดพอ
เหมือนในภาพในวงการเนี่ยมันเรารู้กันนะภาพของต้นนางั่วเนี่ยนะฮะมันคือ
ครับ ครับ
bean maker มันคือคนที่โฟกัสไปในเรื่องของการทำเมล็ดคุณภาพ
อ่า ครับใช่ครับ cacao producer อะไรอย่างเงี้ย
กว่าจะ อ่านะในเรื่องของตรงนี้แล้วก็มันจะเป็นไอตัวอ่ากระบวนการ process ที่คุณต้นทำเนี่ยมันจะไปส่งต่อไปถึงสาย
ครับ
special เขา
ครับ
ที่ไปทำตัวเครื่องดื่มคุณภาพ
อ่า
ไปทำช็อกโกแลตคุณภาพจนไปส่งประกวดก็มี
ครับ จริงๆอ่ะมันจะบอกสาย specialty อย่างเดียวก็ไม่ได้พี่เพราะว่าทั้ง
อืม
specialty แล้วก็ mass เนี่ยทุกคนก็อยากได้ของดีแหละ
ฮะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำ
ใช่
specialty ใน cost ที่ต่ำอ่ะ ใช่ไหมมันก็ไปใน
อืม
way ที่ mass ได้เหมือนกันคน mass ก็มีของที่ดีกินเหมือนกันเพราะฉะนั้นยุโรปเนี่ยเขามีอ่าไม่ใช่ยุโรปดิข้างตลาดข้างนอกเนี่ยมีนวัตกรรมอยู่แล้วพี่มีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่แล้วแต่วัตถุดิบอะ
ฮะ อืม อืม
ดีๆอะ
อืม
มันมีอยู่ตรงไหนอ่าเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าในเมื่ออ่าอย่างเช่นต่างประเทศแอฟริกาเนี่ยเราก็รู้ว่าคุณภาพเขาประมาณไหนใช่ไหมครับและประเทศไทยเนี่ยข้อดีของประเทศไทยคือเป็นแหล่งปลูกที่ยอดเยี่ยมมาก
อืม ใช่ อืม อืม อือฮึ
มีแร่ธาตุที่ดีเกษตรกรเองเนี่ยพิถีพิถันใช้คำนี้เลย
ใช่ ใช่ ใช่
มีการดูแลแทบจะเอาหมอนนอนไปปูนอนใต้ต้นกันเลยทีเดียวขนาดนั้นกูยังขายไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับแต่นั่นเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่เรามีต้นทุนที่ดีแต่ปัญหาคือ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ตลาดนอกยังไม่เห็นชัดขนาดนั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมที่อ่าอย่างพี่หนุ่ยทำเรื่องของอ่า
อืม
Cacao Talk ใช่ไหมอ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งเรื่องการสื่อสารว่าเฮ้ยบริบทมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะฮะ อืม ใช่นี่แหละไอ้ไอ้ตัวนี้เราอยากสื่อสารอยากให้
อืม
ต้นขยายนิดนึงไอ้คำว่าเมล็ดคุณภาพ
ครับ ครับ
คือวันนี้นะทุกคนเหมือนกับท่องตามกันมาแล้วล่ะ
อ่า
อ๋อต้องทำเมล็ดคุณภาพครับไอ้คุณภาพมาตรฐานที่พูดเนี่ยอยู่ตรงไหน เพราะบางคนยังตีความว่าคุณภาพแปลว่าเฮ้ยก็ต้องพวกต้นอ่ะ
ครับ อืม
ถ้าไม่ได้มาเรียนเม็ดกับต้นก็ไม่คุณภาพ
อ่าครับ
ขยายคุณภาพคำว่าคุณภาพเม็ดตรงนี้ให้ให้ผู้ฟังฟังหน่อย
ครับ ครับ โอเค คุณภาพมันมีสองแบบเนาะแบบที่ ที่ผู้ซื้อ
อือฮึ
กำหนดขึ้นมาเอง
อืม
กับอีกแบบหนึ่งที่เป็นสากล
เป็นระบบแบบระดับสากล
เป็นระดับสากลเลย
อือฮึ
ซึ่งระดับสากลเนี่ยก็จะมีน้องๆในวงการที่ไปแข่ง ไอ โอ ซี เอ โอ ซี อะไรพวกเนี้ย
อืม
ส่วนใหญ่เขาก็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 เรียนรู้อะไรพวกนี้อยู่แล้ว
อะฮะ
ซึ่งระดับสากลเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ trace ขนาดเมล็ดเลยอ่ะอย่างที่เราเรียนผมยกตัวอย่างของ เอฟ ซี ซี ไอ ก็ได้
อา
อ่าฟอร์มเนี้ยมันไม่ใช่มาตรฐานก็จริงแต่มันอยู่ในระดับที่เขาตรวจสอบในระดับมาตรฐานโลก
อะฮะ อะฮะ สากลยอมรับ
อ่าสากลยอมรับ
อะฮะ
ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ต้องเยอะมาก
อืม
แล้วก็ไม่ต้องเครียดเกินไป ซึ่งถ้าคุณผ่าน เอฟ ซี ซี ไอ ได้อะดมมาเนี่ยโมดี้คุณรู้ไหมมันคืออะไร
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาเถียงกันว่าเม็ดคุณไม่ดีแล้วมันไม่ดีอย่างไร คุณก็ต้องตอบให้ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องคุยกันด้วยแพลตฟอร์มพี่
อืม อืม
อ่าติ๊กมาเลยอ่ามา
ใช่
calibrate กันเลยเอาเม็ดมานะตรวจเม็ดให้หน่อยก็เอา เอฟ ซี ไอ มาคัด test กันเลยอ่ามันออกมาได้สกอร์เท่าไหร่ก็ตามนั้น
อืม
มันจะคุณภาพเท่าไหร่ก็ตามนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นนางโง่เองก็ทำแบบนี้
อืม
ไม่ได้บอกว่าอาจารย์ต้นหรือครูต้นบอกว่าเม็ดเนี้ยดีเม็ดเนี้ยไม่ดีแล้วทุกอย่างมันต้องจบที่ผมอ่ะไม่
อืม ใช่ อา ใช่ เออ ใช่
มันต้องคุยกันตัวกลางโดยการใช้แพลตฟอร์ม
ถ้าอย่างงั้นแปลว่าคนที่บอกว่าคุณอยากทำคุณภาพ
อ่า
มันก็ต้องใช้มาตรฐานที่เป็นสากล
มาตรฐานสากล
ไม่ใช่นั่งถกเถียงกันว่าลังหมักจะเป็นแบบไหน
อ่า
อุณหภูมิจะเท่าไร
ครับอ่าอ่า
ก็ ถูกไหม?
อ่าอันนั้นเป็นอืมไม่ไม่ได้ยึดโยงกับมาตรฐานพี่แต่มันเป็นแต่มันอยู่ในกระบวนการที่เราต้องเข้าใจว่าทำไมคุณต้องใช้ถังพลาสติกทำไมคุณต้องใช้ถังไม้
มันอยู่ในกระบวนการ อา อืม อือฮึ
ถ้าคุณตอบไม่ได้อันเนี้ยไม่ได้ละ
อืม
ถ้าคุณเลือกใช้อุปกรณ์โดยที่คุณไม่รู้นะคุณจะบอกมาตรฐานได้ยังไง
ใช่
ถูกต้องไหมพี่
อา ถูกต้อง
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมันเป็นมันมันล้อกันมามันล้อมาทีนี้อ่าอย่างอ่าหลายๆเวทีเนาะอย่าง
อือฮึ
C อ่าหลายๆเวทีอย่าง ซี โอ อี อย่างเงี้ยอ่าปีนี้ก็มีทาง
อือฮึ
ที ซี เอฟ ใช่ไหม
ครับ
อ่าจัดประกวดเพื่อที่หาเมล็ดเข้าเวทีนี้ อันนี้ก็เป็นอีกเวนึงที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวคุณภาพเมล็ด
อือฮึ อืม อือฮึ อืม
อืมอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะพาดพิงแต่ละการเราคุยคุยทั้งวงการเนี่ย
โพรโมตครับต้องโพรโมต โพรโมตทั้งวงการแหละครับต้องโพรโมต
<laughs> ต้องโปรโมททุกคนใช่ครับ
เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนยังไง
ใช่ครับ
ซึ่ง ซึ่งทุกคนน่ะอาจจะไม่ต้องทำแบบเดียวกันก็ได้
ใช่
ใครถนัดขายก็ขาย
ครับ
นะครับ ใครถนัดทำช็อกโกแลตมีความสุขอยู่กับบ้าน
ครับ
ส่งต่อก็ ก็ได้
นะแต่ต้องอธิบายสิ่งที่คุณคุณทำให้ให้ได้อย่างมีหลักการและเหตุผล
อ้อ ถูก อันนี้จำเป็นมาก เพราะว่าของจะถูกจะแพงอะ
ครับ
อยู่ที่เรา
ใช่ครับว่าคุณเข้าใจมันแค่ไหนอ่า
คือ ใช่เข้าเข้าใจสินค้า เข้าใจ เข้าใจสิ่งที่ตัวเองทำอะ แล้วนำเสนอไปถูกเป้าหมาย
ครับ
มันก็ขายได้อะ
ครับระวังมือเป็นตะคริวนะพี่ tie-in นาน
แหม
หยอกหยอกหยอก
เอ๊ะ มีของคุณมีเปล่า?
<laughs> ไหนวะ
เออ คุณ คุณไปกำโลโก้ไว้
อ๋อโอเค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 
อันนี้ไม่ต้องไป tie-in นะครับดัง
อืม
ว่าเขาดังอยู่แล้วครับ
โอ้ยสาธุครับ
<laughs> อะ พูดถึงมาตรฐานของระดับสากลไปแล้ว
อือฮึ ครับ
เรามาพูดถึงมาตรฐานของผู้ซื้อบ้าง
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นยังไงที่ต้นเจอมา
ปลอดภัย
ปลอดภัย
มี โอ ที เอฟ มีสารตกค้างไหมเป็นมะเร็งไหมมีเชื้อราไหม
อะฮะ
แค่นั้นเลย
ไม่ ไม่ใช่บางแบบว่า แต่ก็มีบางกลุ่มใช่ไหมที่แบบว่าเหมือนกับเจาะจงมาเลยว่า เฮ้ย เขาอยากช่วยเกษตรกรใน origin นี้ ในกลุ่มของเกษตรกรกลุ่มนี้อะไรก็มีใช่ไหม?
อืม อืม มันก็มีหลากหลายแบบแต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ผู้ซื้อจริงผู้ซื้อจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่
อ๋อ
เน้นปลอดภัยก่อน ไอ้รสชาติความลึกล้ำนู่นนั่นนี่เนี่ยว่ากันทีหลังมันเป็นผลพลอยได้
อืม อืม
แต่เราจะสื่อสารยังไงว่ามันปลอดภัยอ่ะถังอะไร
อืม อา
เนี่ยเริ่มมาแล้วตากยังไง
อา กี่แดด
ความชื้นเท่าไหร่
อะฮะ
เนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาเรื่องเดิมในเรื่องของมาตรฐาน เพราะนั้นถ้าเราไม่ได้เรียนรู้เรื่องมาตรฐานสากลโลกอะพี่
อืม
เราจะไปต่อลูกค้ายังไงว่ามันปลอดภัยวะพี่
อืมใช่
กินไหมถ้าไม่ทำงานวิจัยเหมือนที่ผมทำมาตลอดสามปีเนี่ยไม่ได้ทำมาเพื่อโชว์นะพี่
ถูก อือ ๆๆอืม
ทำมาเพื่อรู้ว่าเฮ้ยมันจะต้องทำยังไงว่าให้วัตถุดิบเนี่ยมันปลอดภัย
ครับ
ถ้าเราทำโกโก้หรืออะไรเนี่ยอ่ะอย่างโกโก้เนี่ยผมทำออกมาเนี่ยมันไม่มีสารตกค้างหรอกหรอที่เขากังวลกันเนี่ย
ครับ ครับ
พืชอื่นๆก็ทำได้ไอ้นี่ต่างหากที่ยกระดับเกษตรกรเพราะถ้าเขารู้ว่าทำอย่างไรมันปลอดภัยเขาก็ผลิตอะไรก็ได้ไง
ครับ อืม ใช่
ในหลักการเดียวกัน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นผู้ซื้อของเราเนี่ยเขากลัวตายอันดับแรกเลย และอย่างเราโชว์กันว่าโกโก้มันช่วยร่างกายนู่นนั่นนี่
อา
คุณคั่วไหม้เข้าไปสิ
เออ
คุณ <laughs> พาพิงได้
อัน <chuckles> อันนี้มองในมุมผู้บริโภคนะ อันนี้ นี่ผู้ซื้อเม็ด
ครับ
มองในมุมผู้บริโภค ก็เอาจริงก็ไม่ได้มีใครบอกเขาอย่างงี้นะ
อ่า
เพราะที่ผ่านมาเขาคิดว่า อ่า เขาไปซื้อผงโกโก้ในห้างเนี่ย
อืม
ถ้ามันวางอยู่บน shelf ห้างได้เนี่ย มันก็ต้องปลอดภัยแหละ
ถูกต้องอ่า
ถูกไหม แล้วตอนนี้นางั่วเนี่ย ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
ครับก็ผลิตภัณฑ์ก็จากวันแรกจนถึงวันนี้ก็เหมือนเดิมเลยพี่หนุ่ย
<laughs> คือ
<laughs> มีเม็ด
โกโก้เม็ด
มีแมส
แมส
มีนิฟอ่ามีเฟก
โกโก้นิฟ มีเฟลกด้วยแล้วก็ตัวเปลือกเมล็ด
อ่าแมทเฟก อ่าเปลือกเออ
ที่เป็นชา
เหมือนเดิมเหมือนทุกคนเลยพี่
เหมือนเดิม แต่ แต่ แต่เพิ่มเติมคือลูกค้ารายใหญ่ขึ้น
ครับก็ก็หลักๆเนี่ยเรารับทำ
ถูกไหม
โอ อี เอ็ม ให้กับแบรนด์ต่างๆโดยเฉพาะแบรนด์ที่เกี่ยวกับสุขภาพ
อ๋อ อือฮึ
อืมส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทนนี้เพราะว่าผมเชื่อว่าไอ้ช็อกโกแลตเนี่ยคนที่มีไอเดียนี่ทำอร่อยเนี่ยเยอะในไทยอะครับซึ่งซึ่งก็เป็นที่น่าดีใจที่ที่ปีที่ผ่านๆมาก็มีน้องๆเนี่ยคว้าเหรียญทองเหรียญทองอะไรมาแบบสร้างชื่อเสียงเยอะแยะมากมายนี่ต้องชื่นชมต้องให้เครดิตเขาเลยเขาสร้างไว้ในใจกว้าง
อืมอืม อา ฮะ อืม อย่างงี้ พวกเขาก็ต่อยอดของเขาได้ต่อ
ใช่
อืม เราก็เป็นเหมือนกับเป็น
อ่ะ material อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เป็น material หลังบ้านคอย support เป็นลมใต้ปีกเนาะ
ครับ ครับก็ก็คือจริงๆ
ลมใต้ปีก
supply chain มันต้องมันต้องเดินไปด้วยกันแหละทีเนี้ยการจะหาจุดยืนตรงเนี้ยอ่ะอย่างที่นางง่วมันแข็งแรงได้ในเรื่องของลูกค้า
อืม อืม
partner เนี่ย
อืม
มันก็เป็นเรื่องของอ่ะอย่างเช่นเรื่องความเข้าใจในเรื่องของการแปรรูปอ่ะพี่หนุ่ย
ฮะ
เราสามารถที่จะอธิบายทุกโครงสร้างตั้งแต่จุดเริ่มต้น
ฮะ
ยันมาเป็น product ออกไปเลยอะไรเงี้ยเขาพอเขารู้ว่าอ๋อที่มาที่ไปเป็นไงเวลาเขาไป
ฮะ อือฮึ
present หรือต่อยอดมันก็ง่ายขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
เพราะนั้นสี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้เราโตขึ้นมาพอสมควร
ฮะ สี่ห้า ปีนี้เนาะ
ครับสี่ห้าปีนี้
เราเรา เรามาเห็นกันตั้งแต่สมัยตอนมาเมื่อ เมื่อ เมื่อหลายปีก่อนน่ะ
อ่า
เราเห็นตั้งแต่พาสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจคุณป้าคุณลุงมานั่งคั่วกระทะกันอยู่เลย
อ่าใช่ครับ
คุณยายกล้ามขึ้นเลยเนาะมือคั่ว
ครับ
เนี่ยตอนนี้
ครับก็ปีปีปีแรกแกล่อไปคนเดียวเท่าไหร่วะสี่
<laughs>
สิบตันหรือเท่าไหร่นี่แหละ
สิบ ตัน
อ่าสิบตันคั่วทีละโล
ผ่านการคั่ว ทีละกิโลในกระทะ
อ่าพอปีที่สองบอกว่าถ้ามึงไม่ซื้อเครื่องคั่วกูไม่ทำละ
<laughs> <laughs> มีถอดใจ
นั่งอยู่ข้างล่าง
แล้ว ไปรู้จักเครื่องคั่วมาจากไหน แล้วไปให้ความหวังแก
ก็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 เราก็พยายามจริงๆอ่ะผมอยากได้นานแล้วปัญหาก็คือเราจะซื้อเครื่องคั่วแบบไหนที่ให้เหมือนกับที่ยายคั่ว
<chuckles> อือฮึ อืม อะฮะ
ซึ่งก็ไม่มี
อืม
ก็เลยต้องต้องต้องสั่งประกอบแล้วก็เหมือนพยายามแก้ไขหรือดัดแปลงไอ้เครื่องเนี่ยเพื่อให้ตอบโจทย์กับโปรไฟล์ที่ยายอะคั่วซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากพี่มันไม่มีแบบว่ามึงต้องใช้ไฟเท่านั้นใช้เวลาเท่านี้ไม่มีความรู้สึกล้วนๆ
อา เออ อะฮะ อืม ล้วน
แล้วกูจะรู้สึกยังไงกับยายวะเนี่ย
ๆ กลิ่น <chuckles> ยายบอกกลิ่นได้แล้ว
อา
เม็ดมันแปะแล้ว โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับครับแต่หลังเราเราเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าอ๋อเราก็ใช้วิทยาศาสตร์เข้าไปจับว่าความสุกแบบไหนอุณหภูมิเท่าไรระยะเวลาเท่าไหร่เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม อืม
เราเริ่มเราเลยเริ่มเข้าใจ
อืม
หลักการที่ยายอ่ะจินตนาการเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างจากนาง่วเนี่ยมันเริ่มจากจินตนาการจากภูมิปัญญาก่อน
อืม ครับ
แล้วแปลออกมาเป็นวิทยาศาสตร์เป็นรูปเล่ม
อืม
เพื่อที่จะสื่อสารให้กับเจนใหม่ๆที่เข้ามาแทนที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อือฮึ อืม แล้ว แล้วถ้าอย่างงั้นตอนเนี้ยอยู่ได้แล้วล่ะ มีลูกค้าแล้วก็คิดว่าก็
ครับ อยากมีอีกอยากมีอีกอยากมีอีกครับ
อยากมีอีกอืม แล้วเป้าหมายล่ะครับ จะถึงขั้นแบบว่าเราจะไปโลดแล่นอยู่ต่างประเทศไหมของนาง่ว
ครับ เอ่อเป้าหมายของเราต้องการเป็นฮับ
เป็นฮับของคนไทย
จะจะจะแบบไหนก็ได้นะครับ
อะฮะ
การที่เป็นฮับเนี่ยการที่ตั้งอ่าอย่างผมต้องบอกก่อนว่าแบรนด์นาง่วเองเนี่ยไม่ได้ตั้งมาเพื่อเป็นของใคร
อืม
แต่ใช้ใช้คำว่านาง่วเนี่ยมันคือตำบลครับ
อืม ตำบลนางั่ว
มันคือคนทุกคนที่นี่เป็นเจ้าของนั่นคือเป้าหมายของเราเลย
เพชรบูรณ์ ใช่ เพราะ เพราะคุยกันต้นมีโครงการที่เรียกว่าพาคนรัก
อ่า พาคนรักกลับบ้าน
กลับบ้าน
เราต้องการที่จะจูงใจให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเห็นความสำคัญที่บ้านแล้วกลับมาไม่ได้แปลว่าผมจะต้องจ้างทุกคนนะครับไม่ไหวแบบนั้น
อืม อือฮึอือฮึ อือฮึ
แต่ว่าเห็นความสำคัญว่าเอ้ยผมเป็นคนต่างถิ่นมาอยู่แล้วแล้วสร้างชื่อเสียงประมาณนึงสร้างจากวัตถุดิบที่มันไม่ได้มีอะไรที่คนรู้จัก
ฮะ ใช่
แล้วเกิดชื่อเสียงขึ้นมาเนี่ย
อืม
คนรุ่นใหม่ที่อยู่ในพื้นที่เองก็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 อาจจะจุดประกายแล้วกลับมาอยู่ที่บ้านได้นั่นก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงว่าแบรนด์นาง่วเราเนี่ยต้องการจะเป็นอะไรไม่ใช่แบรนด์ที่จะต้องมาแข่งขันว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกไม่ครับ
อะฮะ อา
แต่อะไรก็ได้ที่นาง่วขายออกไปได้แล้วคุณภาพนาง่วทำ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นโกโก้เป็นสื่อครับพี่หนุ่ย
ครับ
หลักเลยก็คือโกโก้เป็นสื่อเพื่อที่จะให้เขาขายส่วนอื่นๆได้เช่นเฮ้ยโกโก้นาง่วเฮ้ยโกโก้เขาดีนะสมมตินะครับ
อืม อือ ๆ ๆ
แล้วตะไคร้อ่ะเออถ้าออกจากนาง่วก็น่าจะ
นะ อา
ดีไปด้วยมันก็รวมหมายถึงว่าภาพรวมพืชอื่นแปลว่าอะไรมันคือการสร้างเศรษฐกิจชุมชน
อืม ครับ
เพราะนั้นถ้าเกิดนาง่วหรือแบรนด์นาง่วหรือโกโก้นาง่วเนี่ยเป็นฮับได้นาง่วขายอะไรก็ได้
อืม ถูกต้อง
ไม่จำเป็นต้องจ้างทุกคนแต่ทุกคนร่วมกับร่วมกับร่วมกันทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ไปดูในความถนัดของแต่ละคน
ใช่เพราะฉะนั้น position ต่อไปนะครับอย่างที่บอกว่าเพชรบูรณ์เป็นครัวของโลกนะครับผักที่พี่กินในเมืองนั้นส่วนใหญ่ก็ไปจากนี่ทั้งหมด
อือฮึ อา กะหล่ำปลีบ้างอะไรบ้างอืม
อ่าใช่แต่ถ้าเกิดว่า ผักนางงั่วล่ะ
อืม
ราคามันจะเป็นยังไง
อ
อ่าคุณอยากของดีใช่ไหมมาซื้อที่นางงั่วสิ
ื ม อืม
เราก็กล้าพูดอย่างนี้ทีนี้การจะเคลมเรื่องนี้ได้มันก็ต้องผ่านเรื่องของ
กบ
มาตรฐาน
มาตรฐาน
เรื่องของความรู้ความเข้าใจในการแปรรูปการปลูกการดูแลอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดชาวบ้านเขาเข้าใจว่าทำแบบนี้มันคือดี
อืม อืม
อ่าอย่างระบบนิเวศที่ผมชวนทำอ่ะ
อะฮะ
อ่าลดต้นทุนไหมลดต้นทุนอ่าเราได้ของดีอย่างเงี้ยมันก็ไปต่อทำให้เขาลดรายจ่ายทางรายได้เพิ่ม
อาใช่ใช่ลดต้นทุน อือฮึ อืมก็เออรู้มาในช็อกโกแลตที่เล่าให้ฟังนี่นี่นี่คือเป็นเรื่องใหม่มากเลยครับ
อืม
น้ำตาล
อืม
จาก
พูดได้เหรอพี่
ได้
พูดได้เหรอ
ได้ไหม เป็นความลับไหม
ไม่ไม่ ไม่พูดดีกว่า
เอาเอา cut งั้นตรงนี้ cut
<laughs> คัดคัด คัด
cut cut โอเค
รู้กันเอง
รู้กันเองโอเค ก็ต้องต้องต้องใครใครจะรู้เฉพาะคนที่เป็นลูกค้า
เพื่อนเพื่อนจริงๆผมมันก็ไม่ได้ความลับอะไรหรอกแต่ผมไม่อยากพูดในไลฟ์
หรือ อือ อ๋อโอเคก็
อืม
มาถามเอาเอง
อ่า
ครับ
ครับ
<chuckles> แต่ถามเองได้เนาะ
นะถามได้แต่จริงมันก็ไม่ได้ปิดบังอะไรหรอกแต่ว่าก็ก็
เออโอเค
ก็ สมมุติว่าคนแห่ใช้น้ำตาลนี้หมดเกิดอะไรขึ้น
เราก็ไม่ unique เท่าไหร่
อ่า
เออมันก็ต้องมีของดีของของของดีของใครอะเนาะ
อ่า ครับไม่ได้ปกปิดไม่ได้ปิดบังแต่ก็อาจจะพยายามนิดนึง
อ่าโอเคโอเคโอเค เข้าใจได้มันก็ต้องมีเรียกว่า signature ของทางร้าน
พี่โยผมกวนตีนไหม
<laughs> signature ว่างั้นนะอ่ามีสูตร signature
ครับก็ก็จริงๆมันก็มีคนใช้ใน community นั่นแหละแต่ว่าเขาสู้
อื ม
cost ไม่ได้หมายถึงว่า
อ๋อ อ๋อต้นทุน
อ่าสิ่งหนึ่งที่นางงั่วทำอะครับนางงั่วสนใจ cost ไหมสนใจ
อือฮึ
แต่สนใจสินค้ามากกว่า เราต้องทำของออกมาให้ดีที่สุดครับ
อืม อือฮึอือฮึอือฮึ
แล้วก็มีความคาดหวังอยากจะให้โกโก้ไปในทิศทางที่ดีในสิ่งที่เราทำก็อยากจะฝากผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ให้มันยึดโยงกับ เกษตรกรผู้ปลูกหรือผู้แปรรูปบ้างนะครับอย่าให้มันยึดโยงกับอุตสาหกรรมมากเกินไป
อืม
มันทำให้เราเสียดุลทางการค้ามันทำให้คนตัวล่างอย่างเราเนี่ยเสียผลประโยชน์
หมายถึงกฎหมายข้อที่เป็นมาตรฐานเม็ดอะไรต่างๆใช่ไหม
มาตรฐานเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างถ้าเกิดว่ามันเป็นอะไรที่อุตสาหกรรมเกินไปอย่างเงี้ยครับคุณค่าที่เราพยายามพูดถึงตั้งแต่ต้นเนี่ยครับมันก็จะสูญหายไปแล้วก็กลายเป็นว่าสินค้าชนิดหนึ่งที่ถูกกดราคาอยู่วันยังค่ำ
อือฮึ อือฮึ อา อืม อือฮึ อือฮึ
การเสียเปรียบของระบบตรงนี้มันจะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่า
อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นกฎหมายที่เอื้อในทุนเยอะเกินไปอะไรเงี้ยก็ก็อยากให้เห็นใจไม่งั้นคนแปรรูปอย่างเราก็จะไม่มี
ครับ อือฮึ อืม
ก็จะมีคนที่หมักอลูมิไลท์พี่หมักอะไรก็ไม่รู้
หมักอลูมิไรหมักอะไรก็ไม่รู้
ทำเม็ด ทำเม็ดอลูมิไลท์ทำเม็ดอะไรก็ไม่รู้สุดท้ายก็ขนไปฆ่าเชื้อขนออกอะไรเงี้ยแล้วคุณค่าและราคาหรือของที่ดีมันก็จะไม่เหลือในไทย
เม็ด <chuckles> เออ ใช่อย่าให้เราเป็นเพียงแค่ทำได้แค่ผลิตวัตถุดิบแล้วก็ส่งไปให้เขาเพิ่มมูลค่า
อ่า ครับ อย่าเอาโกโก้ไทยมาเป็นกะพี้เลยนะครับมัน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 เสียหาย
อืม ครับ
และอย่างโกโก้ตอนนี้กำลังขาดตลาดด้วยนะครับแล้วก็มีน้อยด้วยบนโลกนี้แล้วก็จะมีน้อยไปเรื่อยๆ
อืม ใช่
นั่นก็คือโอกาสที่ไทยเราเองจะเป็นแหล่งผลิตหรือแหล่งปลูกที่ดีในอนาคตของโลกเลยก็ว่าได้
อืม เห็นด้วย
ถ้าเกิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาดูหรือมีโอกาสได้ดูเนี่ยอยากจะสื่อสารบอกให้ท่านว่าเอ้ยลงมาดูความสำคัญในเรื่องตรงนี้หน่อยอย่างเงี้ยคุยกับใครไม่ได้คุยกับผมก็ได้ครับถึงผมจะปากหมานะฮะแต่ผมก็ก็รักนะครับรัก
ใช่ ครับ รักโกโก้เป็นทุนเดิม
ครับรักครับ
ใช่ครับก็เหมือนโกโก้ที่พาพวกเรามาเจอก็
ครับ
ขอบคุณต้นมากส่วนใครที่อยากติดตามนะครับเพจ
ครับ กลุ่มอะไร
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโกโก้นางงั่วครับ
กลุ่มโกโก้นางงั่ว search ใน Google ก็เจอ
นางงั่ว
แต่ถ้าไป
อ่า
search ว่า cacao จะไม่เจอ
ก็เจอคาคาโอไง
โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแฮชแท็กไว้ว่าต่อไปคาคาโอต้องมีนางงั่วแหละโอ้ครับ
อ่าครับครับต้องขอบคุณพี่หนุ่ยครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันครับก็เอ่อเดี๋ยวอีพี
ครับ อืม
หน้าอยากให้ผมทีนี้ดีกว่า
ครับ
เผื่ออยากให้ผมถามคำถามนะครับเผื่อมันเป็นคำถามที่โดนใจ
อ่า ครับ
เพราะว่าไหนๆก็มีโอกาส Cacao Talk ทั้งทีนึงหรือว่า
อ่า
แนะนำลงมาก็ได้ครับ ที่คอมเมนต์นะว่าอยากจะให้สัมภาษณ์คนที่
อ่า อืม
เป็นเจ้าของคาเฟ่บ้าง
เดี๋ยวดิอยากคุยกับผมเรื่องอะไร เออ จะได้จะได้ตามมาถ่ายเพิ่ม
ได้นะ
แล้วกด subscribe หยอกหยอกหยอก
ได้นะครับก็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 อย่างที่บอกครับฝากคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณคุณต้นครับขอบคุณคุณผู้ฟังครับคุณผู้ชมครับขอบคุณคัรับขอบคุณต้นครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณคร บ ครับสวัสดีครับพี่ ได้ไหม
ครับ
ครับ